สวัสดีครับอยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามารีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ Mazda ตัว Mazda 3 นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นโฉมปี 2019 นะครับซึ่งเป็นล็อตแรกของMazda 3 นะครับในโฉมปีนั้นนะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบคันนะครับว่าจะสวยแค่ไหนนะครับ สำหรับ Mazda นะครับจะเป็นรถที่สวยแล้วก็โฉบเฉี่ยวอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูโดยรอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าจะเป็นลายแบบนี้นะครับแล้วก็มี กล้องด้านหน้าด้วยนะครับเนี่ยตรง โลโก้ Mazda นะครับเนี่ยเห็นไหมครับจะมีกล้อง คันนี้กล้องรอบคันนะครับ ตรงบริเวณกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแผงรังผึ้งนะครับ สำหรับเซ็นเซอร์ เตือนกันชนด้านหน้านะครับจะมีอยู่4จุดนะครับอยู่บริเวณตรงกันชนข้างละ1จุดนะครับแล้วก็ตรงบริเวณกระจังหน้าอีก2จุดนะครับ สำหรับไฟหน้านะครับโอ้โห โฉบเฉี่ยวมากนะครับเนี่ย คมมาก สวยมากๆเลยไล่มาดูยางนะครับสำหรับยางนะครับใช้ขอบขนาด18นิ้วนะครับ215 45 R18 นะครับ พาเดินดูรอบคันนะครับ คันนี้เป็นรถสีแดงนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ โฉบเฉี่ยวมากนะครับ เป็นแฮชแบ็กนะครับนี้ก็จะพาเดินดูนะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะครับ เป็นโฉมแฮชแบ็กนะครับ อันนี้คือบั้นท้ายสวยๆเลยนะครับ ไฟ LED นะครับไฟท้ายนะครับ โลโก้ของ Mazda นะครับเป็นเครื่อง Sky Active นะครับตัวนี้จะเป็น Sky Active G นะครับ นี่ก็คือบริเวณด้านหน้านะครับ มีเรดาร์ด้วยนะครับตรงกระจกนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่องนะครับสำหรับ Mazda 3 นะครับ ตัวเครื่องก็โลโก้ Mazda นะครับแล้วก็มี Sky Active G นะครับ ห้องเครื่องนี่ก็ถือว่าเต็มนะวางได้เต็มตัวบอดี้รถนะครับ จะมีระยะอยู่นิดนึงนะครับ เอาไว้ maintenance นะครับ ห้องเครื่องก็ยังสะอาดสะอ้านนะครับ เพราะว่ารถเพิ่งไม่กี่ปีนะครับ ก็มี space มีระยะพอที่จะ maintenance ได้นะครับ ถือว่าโอเคนะครับกรองอากาศนะครับ แล้วก็แบตนะครับ รุ่นนี้ก็จะกินแบตหน่อยนะครับ เพราะว่าระบบไฟฟ้ามันเยอะนะครับ ก็เห็นเจ้าของรถบอกว่าแบตก็อยู่ได้ประมาณปีกว่านะครับ ก็ได้เปลี่ยนละนะครับ แบตตัวนี้นะครับก็ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ใช้ของบอสนะครับ เปลี่ยนไปเมื่อวันที่ 25 เดือน 10 รถ 3 ปีนี้เปลี่ยนมากี่รอบแล้วนะ เปลี่ยนมากี่ลูกแล้ว อันนี้ลูกที่ 3 นะครับโอ้ถือว่าเปลืองมากเลยนะ เปลืองมากๆเลยแล้วก็ยางโอ้แท่นเครื่องใหญ่มากรุ่นนี้ อันนี้เขาเรียกว่าแท่นเครื่องนะครับ ยางแท่นเครื่อง ใหญ่มากๆนะครับ น้ำมันเบรกนะครับ ใช้.4นะครับห้องเครื่องก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันว่า นั่งสบายแค่ไหนนะครับ มาดูภายในบริเวณด้านหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ภายในก็ตามสไตล์ของ Mazda นะครับหรูหรามากแล้วก็ทรงสปอร์ตมากนะครับพวงมาลัย 3 ก้านนะครับ มี multifunction ด้วยนะครับเนี่ยบริเวณตรงนี้นะครับ มีปุ่ม multifunction โอ้หรูหราสปอร์ตมากนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Cruise Control นะครับ แล้วก็ ปุ่ม multifunction นะครับ เกียร์ก็เป็น Paddle Shift นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยตรงบริเวณหลังพวงมาลัย อันนี้เป็นบริเวณคอนโซลหน้านะครับ แผงหน้าปัดนะครับ ทรงสปอร์ตนะครับ ตรงนี้ก็จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มให้กดนะครับ ตรงบริเวณคอนโซลนะครับ ก็เป็น i stop นะครับ เป็นปุ่มแล้วก็กันลื่นนะครับ ตรงจอดนะครับ ปุ่มนะครับ ก็เซตเบาะได้นะครับ 2ตำแหน่งนะครับ รุ่นนี้มี memory ของเบาะนะครับ มาดูบริเวณตรงผู้โดยสารข้างคนขับนะครับ คอนโซลนะครับ เป็นบุนุ่มนะครับ นุ่มมากเลย อันนี้ก็แข็งขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ก็นุ่มนะครับ คอนโซลนี้บุนุ่มนะครับ แล้วก็แอร์นะครับ บริเวณแอร์นะครับแอร์ก็มี 2 ช่องนะครับ ตรงช่องด้านซ้ายมือเรานะครับ ด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางนะครับ บริเวณแผงประตูนะครับ แผงประตูเนี่ยเป็นนุ่มนะครับ อันนี้นุ่มแล้วก็ตรงนี้เป็นบุนุ่มนะครับ โอ้นี่เครื่องเสียง Bose นะครับ ของดีเลยนะครับของ Mazda นะครับ สำหรับเบาะนะครับ ข้างคนขับนะครับเป็น อัตโนมือนะครับก็คือปรับมือนะครับไม่ใช่เบาะไฟฟ้าเหมือนเบาะฝั่งคนขับนะครับ เป็น ปรับมือนะครับไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ คอนโซลกลางสวยมากนะครับ คอนโซลกลางนะครับ มีเก๊ะเก็บของโอ้ใหญ่มากเลยนะครับเกียร์แล้วก็มีเบรกไฟฟ้านะครับตรงกลางนะครับก็จะเป็นจอนะครับ จอตามสไตล์ Mazda นะครับ สวยนะครับบุนุ่มด้วยนะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับก็จะเป็น Dual Zone นะครับ แยกฝั่งได้นะครับ ซ้ายขวานะครับ เรามาดูฝั่งผู้โดยสารด้านหลังบ้างนะครับว่า จะนั่งสบายไหมนะครับ นี่คือบริเวณห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปนั่งดูนะครับ ก็จะแคบนิดนึงนะครับผมสูง180นะครับ เข่าชนนะครับ ด้านหน้าปรับนั่งแบบพอดีนะครับ แล้วก็เข่าชน ถามว่านั่งสบายไหม ก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่นะครับ เบาะตรงนี้มันสั้นด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับคนสูง180นะครับ นั่งก็ ถือว่าแคบอยู่นะครับถือว่าแคบเลยแหละ มีแอร์ให้นะครับแอร์บริเวณ ด้านหลังนะครับอยู่ตรงคอนโซลนะครับ มีแอร์ให้นะครับ2ช่องนะครับ ปรับได้นะครับ อันนี้ เมื่อกี้นะครับผมไปนั่งขับผมสูง180นะ สูง180ผมก็ต้องถอยเบาะมาประมาณนี้ แล้วมาดู คนนั่งหลังนะครับ ถือว่าแคบนะครับ ไม่ได้กว้างเลยนะครับ มาดูบริเวณ headroom นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ประมาณนี้ไม่ถึงกำปั้น ตั้งไม่ได้นะครับ ประมาณนี้อาจจะอึดอัดนิดนึงนะครับสำหรับคนตัวสูงถ้าเกิดว่าคนตัวไม่สูงเนี่ยถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้แต่อันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับถือว่าแคบนะครับด้านหลังของ Mazda นั่งไม่สบายเลยนะครับ เรามาดูช่องเก็บของบ้างนะครับ ก็ตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะครับ ช่องตรงนี้นะครับมันก็จะสูงกว่าเก๋งนะครับแต่มันก็จะกินพื้นที่ของเบาะคนนั่งนะครับเบาะสามารถที่จะพับได้นะครับเป็นพื้นราบไปเลยนะครับ ทะลุมาที่ ช่องเก็บของนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้กว้างมากนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับ คุณแครี่นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของ Mazda 3 ตัวนี้นะครับ ที่เราถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ว่า ความเป็นมายังไงถึงเลือกที่จะซื้อ ยี่ห้อ Mazda ทั้งที่ในท้องตลาดเนี่ย ยี่ห้อตลาดนี่มีทั้งโอ้หลักๆเลยชอบสปอร์ตก็ Honda
อืมใช่
ใช่ไหม Honda แล้วก็ โตโยต้าใช่ไหม
แต่ตาจะแบบหรูๆหน่อยอืม
รู้ๆหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาถามเหตุผลว่าทำไมถึงเลือกซื้อ Mazda นะครับ
แต่ว่าคนขับนั่งหลังนะ
<laughs>
อ่ะ
ครับผมก็ที่เลือก Mazda เพราะว่าผมได้ลองไป test drive ทั้ง Honda และ Toyota มาแล้วครับ ก็คือโจทย์ของผมก็คือ ห้องโดยสารเงียบ อันแรกเลยสองก็คือดีไซน์
อ่า
สามก็คือ handling ครับ
อื
handling ของรถ
ม
เรื่องส่วนเรื่อง การประหยัดน้ำมันอะไรนี่ผมแบบยังไม่ได้มองถึงขนาดนั้นครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้คิดว่ามันจะแบบ กินน้ำมันมากขนาดนั้นครับ
อืม ก่อนซื้อนี่ได้ไปสิงในกลุ่มก่อนไหม
ใช่ครับอยู่ในกลุ่มก่อนผมอยู่ในกลุ่มมาก่อนครับ
เหมือนเวลาเราซื้อนะอยากได้สมมติว่าเราอยากได้โตโยต้าอัลติสเนี่ยเราไปสิงในกลุ่มอัลติสก่อนว่า
อืม
มันมี defect อะไรบ้างมีปัญหาอะไรบ้างอยากได้ซีวิกอย่างเงี้ยเข้าไปสิงในกลุ่มนั้นก่อน
อืม
โอ้กว่าจะตัดสินใจได้นะซื้ออันนี้ตัดสินใจนานไหม
เออนานอยู่ครับประมาณปีหนึ่งได้ครับ
นาน อืมโหปีหนึ่งถือว่านานมากเลยนะ <laughs> จะเลือกรถคันหนึ่ง
หนึ่งปี
อืม
ทำไมเลือกเป็น มาด้าสามทั้งที่ CX3 ก็มี CX30 ก็มี เออทำไมถึงเลือกเป็น
ถ้าพูดถึงแบบในราคาไล่เลี่ยกันเนาะ
ในราคา
เออใช่ใช่
อืมอืม
ไล่เลี่ยพอๆกัน มันก็จะ CX 30ใช่ไหมครับตัว CX 30ผมว่ามันสำหรับผม ผมยังไม่ชอบตรงที่มันแบบ ดีไซน์ข้างนอกครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่สองคือมันสูง
อืม เออใช่มันสูงกว่าไอตัวมาด้าสามนะ
มันสูงตรงนี้ครับ คือตอนนั้นผมคนเดียวแล้วแบบ ก็วัยรุ่นนะครับแบบเออชอบแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอย่างเงี้ยครับ
เออใช่มันสปอร์ตเนี่ย
ทำไมถึงชอบดีไซน์ Mazda 3แบบแรกที่เราเห็นอ่ะคันนี้ตึ้งรุ่นนี้
เออทำไมต้องเป็นรุ่นนี้เลย
อืม
อืมทำไมต้องเป็นแบบนี้รุ่นนี้ใช่ไหมครับ
เออแบบ
เออ
ตัวนี้
เห็นภายนอกปุ๊บโอ้โหอะไรอย่างเงี้ยนะ
ตอนแรกผมเห็นภายนอกก็แบบตอนแรกผมก็เฉยๆนะตอนนั้นผมชั่งใจระหว่าง Civic กับ Mazda ครับ
อืม
แต่ตอนนั้น Civic มันจะเป็นตัว
อืม
FC อะครับมันยังไม่ออกตัว FE มา
อืมอืม
อ๋อใช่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 
มันจะตอนนั้นมันจะเป็นคู่แข่งกับ FC กับ FK อะครับสองรุ่นนี้
ใช่ อืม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 
แต่ที่จริงผม FK ผมก็ชอบแต่ผมไปดูภายใน FK แล้วมันยังไม่โดนใจผม
อื
อืม
ครับ
ม
ผมก็เลยต้องเลือกเป็น Mazda
แต่นี่หรูจริงไง
อืมแต่ภายนอกมันดูโฉบเฉี่ยวดีนะ
หรูแบบ หรูจริงเออ
ดูแบบรถสปอร์ตเลยอะ
มันเป็นรถเหมือนรถสปอร์ตนะ
สปอร์ตวัยรุ่นแหละ
ขอบ 18อ่ะเอออืม
อืมอืม แล้วพูดถึงพอเขามานั่งข้างในเนี่ยดีไซน์ข้างในเป็นไงบ้าง เราสะดุดตาตรงไหน
อย่างแรกเลยผมมา test ตอนผม test ได้ตอนแรกคือ
อืม
เบาะนั่งต่ำต่ำแบบต่ำ
อืมอืมอืม
อ๋อเออใช่
จริง ที่นั่ง
อืม
ใช่ใช่
มันต่ำมากมันแบบแทบจะติดกับพื้นอยู่แล้วอะ
อืม
อืม
ตอนแรกผมก็ไม่ถนัดเหมือนกันผมปรับสูงตลอดเลยตอนผมขับครั้งแรก
อืมอืม
อ๋อเหมือนรถกระบะไงปรับสูงอ่ะ
ๆแล้วก็ ครับ ผมต้องเห็นแบบกระโปรงข้างหน้าอย่างเงี้ยครับผมต้องปรับแต่พอเริ่มชินแล้วผมก็ต่ำลงต่ำลงจนสุด
อืม อื ม
อืม
อื มสุดท้ายก็เลยพอใจกับต่ำอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
พี่ว่ามันเหมาะสำหรับคนที่นั่งข้างหน้าถูกไหมระหว่างคนขับแล้วก็ผู้โดยสารที่อยู่ข้างหน้ามันจะไม่เหมาะกับผู้โดยสารด้านหลังที่ตัวสูงเราสามคนเนี่ยสูง180ขึ้นทั้งหมดเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ครับ
ซึ่งข้างหน้ามันนั่งสบายแหละแต่ข้างหลังเนี่ยขาชนแน่นอนเข่าชนแน่นอนคือมัน
อืม
นั่งไม่สบายนะ
ส่วนแบบแล้วก็ส่วนคนขับกับคนนั่งข้างเนาะ ส่วนสูงนี่แบบอย่างผม185เนี่ย เหลือเฟือเลยนี่ผมเป็นคนชอบนั่งหลังตรงนะปรับเบาะหลังตรงนะ
อืม ประมาณเนี้ย
เออเหลือเยอะเลยอะอย่างผมอะเนี่ยฝ่ามือหนึ่งสอดหรือสองนิ้วสอดเนี่ย
ถือว่าโอเคเลย ข้างหลัง
สบายเลย
นี้น่าจะเหลือ
ได้พี่ถ้านั่งตรงที่มันครับ
ได้ใช่ไหม
อืม
ได้
ก็โอเคเลย
อืม
แล้วความกว้างของคนขับนี่แบบโอ้ โอเคเลย
มันสปอร์ต
ใช่แล้วมันดีตรงนี้ด้วย
อืมอืม
มีที่เท้าแขน
อ๋อ
อ่
นี่ผมจะเอาให้
ปักแขน
า
ดู นี่ มันมีที่วางตรงนี้ด้วยคือวางมือเราอย่างเงี้ย
อ๋อ พอดีเลย
ผมชอบนะอย่างเงี้ยเรื่องอย่างเงี้ยแบบเรื่องของการแบบวางมือวางไว้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคเลย นั่งหลังอะ
นั่งได้พี่ถ้านั่งตรงนี้ก็ได้ครับไม่ติดครับ
แล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเบาะมันเอนมากไปป่ะเพราะบางรุ่นแบบ
อ๋อ
เบาะมันเอนไปหรือแบบเงยหน้าไปแหละรุ่นนี้มันปรับได้ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่ เออปรับ
ปรับให้เอนไปข้างหลังได้ใช่ป่ะ
ไม่ได้ครับปรับไม่ได้ครับแต่
เอาไม่ได้ใช่ไหม
มี
พับได้
แต่มีที่พักแขนใช่ไหม
อ๋อ
มีครับนี่
ดึงลงมา
พับแขนนี่ไง
อืม
อ๋อ
อ๋อ
นี่พับแขน
ตรงกลางใช่ไหม
ครับ
โอ้มีที่วางแก้วด้วย
มีที่พักแขนตรงนี้ นี่ตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้
มีที่วางแก้วด้วยโอ้ไฮโซมากอ่ะ
เออโอเคเลยนะ เหมือนแบบรถหรูแคมรี่อะ
เออ
ราคาล้านหกอย่างเงี้ยก็ยังมีเลย
อยากได้นะ
ใช่2,000ป่ะ
เครื่อง2,000ครับ
2,000ทำไมเราเลือกแค่2,000ทำไมเราไม่เอา2,500หรือแบบระดับที่ต่ำๆกว่าเพื่อประหยัดน้ำมันหรือสูงกว่าเพื่อแบบอัตราคันเร่งที่แบบ
อืมอืมอืม เพราะว่า
จี๊ดจ๊าด
พี่ว่านะยุคนี้มันเป็นยุคประหยัดพลังงานเนี่ยเออทำไมเราเลือกเป็น2,000ทำไมไม่เลือก1.8
อ๋อ อืม 1.6 เออใช่ใช่
1.6อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืมคือตอนนั้นผม ตัวผมยังไม่รู้เรื่องเครื่องยนต์นะครับว่ามันเครื่องเท่า
อืม
อืม
ไหร่แต่ผมแค่ดูแบบภายนอกแล้วก็ภายในมันเฉยๆครับ
อืม
คือผมก็เทียบกับ
อืม
Civic เนาะ Civic ตัว FC นะครับมันก็เครื่อง
อืม
1.5 เทอร์โบ
อืม
อืม
ตัวนั้นผมแต่ผมก็ถามว่าแรงจริงผมยอมรับว่าเครื่องแรงจริงอันนั้น
อืมอืม
อืม
<laughs> แต่อันนี้ผมก็แบบผมไม่ได้แบบต้องการความแรงขนาดนั้นนะครับ
อื
อืมอืมอืม
ม
ผมแค่แบบพอขับได้อะไรไปได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
เอาจริงๆนะคนซื้อรถนะถ้าไม่รู้เรื่องรถอะไรเลยนะ
ครับ
แว็บแรกอะยังไงพี่เอาความสวยไว้ก่อนใช่ไหม
อืมใช่ใช่ใช่
เออไม่ต้องไปสนอะไรเครื่องยนต์ มันจะประมาณนั้นแหละแต่ก็
แต่ซีวิกก็สวยนะผมไม่ได้ว่าไม่สวยนะสวยครับ
อืม อืม
เออเออแต่ซีวิกมันสวย
แต่
แต่
จริง
มันมีโบด้วยใช่ไหม
ซีวิกก็สวยครับ ครับ
มีโบอืม
1.5 เทอร์โบก็สวยแรงด้วยครับ
แต่คันนี้ก็ล้านเลยนะเป็นล้านเลยนะ
อืม อืมใช่ใช่
ถูกไหม
เออและอย่างซีวิกแพงกว่า
ใช่ เออแพงกว่า
แพงกว่า
ครับซีวิกมัน1.2 ล้านเท่าไหร่นี่แหละผมจำไม่ได้
อื
อ๋อทีนี้เดี๋ยวเรามาถามในเรื่องของความสบายในการขับขี่ว่าในเมืองเป็นยังไงแล้วก็
ม
นอกเมืองเป็นยังไงเคยขับไกลสุด ไปที่ไหน
กับบ้านครับสกลนคร
อ๋อกลับบ้านสกลนคร
กิโลกิโล
ประมาณ 700กว่าโลครับ
กิโล
มีพักบ้างไหม
มีพักครับ
พักเพราะว่าเมื่อยหรือว่า
เออ
เมื่อยครับ
พักอ๋อ
อ๋อการขับขี่เป็นยังไงบ้าง
การขับขี่ผมว่าสนุกเลยนะครับ
อืม
ถ้า คนชอบขับรถครับผมว่ามันขับเพลินดี
อื
อืม
ม
สนุก
ในเมืองอะปวดขาไหม
ในเมืองผมว่ามันค่อนข้างจะ กินน้ำมัน
กินน้ำมันอะ12
ครับ
โลลิตรใช่ไหม
ครับ
อืม
12เนี่ย11เนี่ย10อย่างนี้บางทีครับ
อยู่แถวไหนนะ
ผมอยู่รัชโยธินครับ
โอ้รัชโยธินถ้ามา
โคตรติด
โคตรติดเลย
<laughs> เคยแบบเคยจอดเบรกจอดเบรกค้างติดไฟแดงอะแล้วเคยดูไหมว่าน้ำมันมันกินอยู่ที่เท่าไหร่
<laughs> แต่ก็
ที่มันเร็วเลยนะ
ของผมไม่เคยต่ำกว่า10นะประมาณ 10
อื
10 แต่ผมไม่ได้แบบติดไกลไงพี่มันติดใกล้
ม อืมอืม
แต่เครื่อง 2,000น่ะได้ขนาดนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
อ๋อ เออได้ อืมประหยัดอยู่นะ
ๆแต่คนในกลุ่มเขาก็มีต่ำกว่านี้ครับมีแต่แบบรถติดๆก็มีต่ำกว่า
อืม
อืม
นี้
ปกติเติมอะไรอ่ะ
อืม
ผมเติม V-Power 95
โอ
โอ้
้
ของแพงเลย
ลิตรละเท่าไหร่ลิตรละเท่าไหร่ลิตรละเท่าไหร่
เอ๊ะแล้วตัวนี้มันผมเติมมัน49นะตัวนี้ไม่ขึ้นถึง50หรือยังผมก็ยัง
โอ้โ
โอ้โห
ไม่รู้นะ
ห พี่ใช้เท่าไหร่พี่ใช้อะไร
95ก็พอแล้ว
อ๋อ
<laughs> โซฮอ95ก็หรูแล้ว
<laughs> ราคาก็เอาเรื่องอยู่แล้วอะ
เออเอาเรื่องอยู่แล้วโอ้โหแพงมากอ่ะอืมมันก็สมเหตุสมผลแหละนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าตัวนี้แบบเหมือนความเข้มข้นของส่วนผสมอะไรเขามันจะ
อืม
ถ้าของเชลนะมันจะดีกว่าอยู่แล้วอ่ะอืมแต่เราก็ไม่ได้ไป
อืมอื ม
กล่าวหาอันในค่ายอื่นนะ
ใช่
แต่
ที่บอ
ใช่
95 ผมก็เติมนะครับ
กว่าไม่ดี อืม
ไม่ใช่ผมไม่เติมผมก็เติม
อืมคือแล้วแต่เราสะดวกอะพูดง่ายๆอะถ้าสะดวกปั๊มไหนอะปั๊มนั้นก็ได้อะไรอย่างงี้
ครับครับ
ใช่ใช่ใช่เออ
ใช่
มันจะหมดใกล้ปั๊มไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออแล้วก็เข้าปั๊มนั้นอะไรอย่างงี้
ถ้าไฟเตือนแล้วปั๊มไหนกูก็เติมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่แล้วเคยแบบขับไปแบบไปแข่งกับคันอื่นไหมแบบ เฮ้ยอยากแข่งกับคันนี้แบบเออ
เออมีคอมเมนต์กันเนี่ย
อ๋อ
แล้วเราเป็นวัยรุ่นอะแล้วรถเราสองมันด้วยแล้วเรา ในสปอร์ตน่าดูอะเคยแบบ
เคยลองไหมเคยลองไหม
เคยลองกับใครไหมแบบ
เคยเคย
ค่ายไหนฮอนด้าโตโยต้าอะไรอย่างเงี้ยที่เจอบ่อย
เคยแข่งไม่เคยครับมีแต่แบบเหยียบเพื่อลองเองนะเคย
ๆเออเออแล้วเป็นไงบ้าง
เหยียบ ในโทเวก็นิ่งนะครับ
นิ่งใช่ไหมเสียงลมไงเข้าไหม
อืม
เสียงลมประมาณสัก160จะเริ่มมีแล้วเริ่มเข้ามาแล้ว
อืม
อ๋อ
ครับ
อืม
อืม แล้วมันส่ายไหมเวลาแบบเจอทางโล่งอ่ะเพราะว่าแบบบางทีลมมันเข้าข้างๆอ่ะ
ไม่ครับ
ลมมันตี
ไม่ไม่ไม่เลยครับ
ไม่เลยนะอืม
พี่ว่าเป็น
อันนี้ผมรอดตายเพราะช่วงล่างมันมาหลายครั้งแล้วครับ
อืมเช่น
รถ
ใช่
หักหลบคนตัดหน้าอย่างเงี้ยครับหมาตัดหน้า
เออ อื
อืมอืมอืม
ม
ผมหักแบบ
ก็น่าจะโอเคอ่ะพี่ว่าช่วงล่างมันดีอ่ะ
อืม อืม
พี่แต่มาสด้าช่วงล่างมันดีจริงเลยแล้วก็ระยะ
อืม
พื้นกับรถเนี่ยมันถือว่ามันโอเคเลยอ่ะ
อืม
มันเตี้ยไง
ใช่
เออมันรถสปอร์ตอ่ะมันก็ถือว่าโอเคอะ
มันจะ มีแรงกดจีมากกว่ารถทรงสูง
ใช่ใช่ใช่
แล้วเวลาเลี้ยวก็จะแบบเคยแบบเลี้ยวแบบแรงๆไหม
อืม
เคยครับ
แรงๆนี่คือเข้าโค้งที่เท่าไหร่
เข้าโค้งแรงๆเลยโอ้โหผมไม่ได้ดูแต่แบบผมรู้สึกว่ามันเกาะถนนนะครับหน้ามันจิกอะ
อืมอืมหน้ามันจิก
หน้ามันจะจิกถนน
อือหือ
อื
อืมแล้วแบบมีอาการแบบหลังสะบัดไหมแบบหลัง
ม
ไม่เคยเลยครับ
อีดไม่มีใช่ไหม
ไม่เคย
อืม
แล้วแบบ
มันอาจจะไม่ได้แรงขนาดนั้นหรือเปล่า
อ๋อ
<chuckles> มันก็เลยผมก็เลยไม่เคย
แล้วแบบเวลาแบบลงเนินจะมีเนินสมมติถ้าเป็นเนินหลังเต่าอ่ะอันเดียวอ่ะ
ครับ
เคยแบบเคยลองแบบ ปล่อยเออ
ประจำอย่างนี้นะครับ
อืม
ลองแบบลองดูถ่ายดูอะไรเงี้ยว่า
เคยเคยครับเคย
เป็นไงมันกึกกักกึกกักกระเด้งอะไรไหมหรือว่าก็ปกติทั่วไป
เออ ถ้าคนนั่งหน้าผมว่าก็มีกระเด้งแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าผมว่าเห็นคนในกลุ่มเขาบอกว่าคนนั่งหลังเขามันจะแบบกระด้าง
อืมอ๋อ อ๋อ
กระเด้งอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
กระด้างนะ
เพราะข้างหลังมันเป็น torsion beam
อื
อ๋อถึงว่าแต่พี่นั่งมาเมื่อกี้ถือว่านุ่มนะขึ้นหลังเต่าอะ
ม อืม
ถือว่าโอเคเลยช่วงล่าง
แล้วได้ลองแบบ หลังเต่ารั่วหน้าหรือยังตึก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 เงี้ยมันจะมีเสียงเหมือนคันอื่นไหมปึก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 แต่ว่าความรู้สึก
เออมี เออ คันอื่น
เออ
เราที่เราลองเป็นลูกระนาดมารู้สึกเป็นไงแบบเรารับได้ไหมกับเสียงแบบนี้ความเร็วแบบนี้แล้วก็ใน
รับได้ครับ
อืม
การที่แบบเข้าแบบ ไม่ต้องแบบคือเวลาเราเข้าลูกระนาดคือเราไม่ต้องเหยียบ หยอดตึ้ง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 อย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
ไม่ใช่ใช่ไหมเรา
ไม่
ลูดเลย
ไม่ทำอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ผมรูดเลยครับ
มันก็รูดอ๋อเออแต่ว่าคือเรารับได้อยู่ใช่ป่ะ
<laughs>
ครับรับได้ครับ
ไม่สะบัดก็โอเคแล้ว
อืม เออ
เออเคยขับมามันสะบัด
อืม
สะบัดจนต้องไปเปลี่ยนโช้คอ่ะเออ
อืม แล้วเรื่องของฟังก์ชันเราชอบฟังก์ชันอะไรมากที่สุด
อืม
ของมาด้า
ฟังก์ชันของ Mazda เลยครับ
ใช่ใช่มาด้า
Mazda ฟังก์ชัน
อืมอะไรที่เราลองเล่นแล้วแบบสะใจ
ว้าวเลยนะเออ
เออแบบโหแม่งเจ๋งว่ะของมาด้า
ฟังก์ชันผมว่ามันยังไม่ค่อยว้าวนะสำหรับ
อืม
อืม
ผมนะ
อืมอืมอืม
อืม
ยังไม่ว้าว
อืม
ก็
เครื่องเสียง
ทั่วๆไปครับใช่ครับ
จะชอบ
จะ
เครื่อง
คือเครื่อง
มีแค่เครื่อง
เสียงนี่
เสียง
เสียง
ทีเด็ดจริง
<laughs> จะชอบในเครื่องเสียง
เครื่องเสียงโบสโอ้โห
อืมเคยบรรจุคนได้ทั้งหมดกี่คนเนี่ย
เออเคย
ผมเคยบรรทุกได้ประมาณ5 คนครับ
ห้าคนเหรอ
ข้างหลัง3ข้างหน้า2
แล้วเป็นไงอืดไหม
ไม่อืดครับ
อ
อืมื
ม
ห้าคนก็ถือว่าเยอะนะด้านหลังเพราะว่ามันแคบไง
โอ้ ใช
ครับ
มัน่นั่งนั่งหลังสามเงี้ย
อืม
แล้วเราพวกเราเป็นคนตัวใหญ่ไง
ใช่
เออถือว่าโอเคอ่ะมันเครื่อง2,000ด้วยพี่ว่าไม่น่าจะอืดหรอกอืม
เออ ใช่แล้วเครื่อง2,000นี่เพิ่งสังเกตเห็นโหมดสปอร์ตกับโหมด off แต่อันนี้มันไม่มี eco นะ
ไม่มีครับ
อืม
เออถ้ามี eco มันรู้สึกแบบคันทั่วๆไปเวลาเหยียบเบรกแล้วมันจะ อืดหรือถ้าเราปล่อยคันเร่งอ่ะมันจะแบบดึงให้อัตโนมัติเหมือนจะเบรกอัตโนมัติใช่ป่ะแต่นี้มันมีความรู้สึกแบบนั้นไหม
ครับ อืม ไม่มีครับพี่
ไม่มีคือปกติใช่ป่ะ
ครับปล่อยไหลเลยครับถ้าปล่อย
อื
อืม
คันเร่งก็คือก็ไหลเลย
ม
แล้วเคยปรับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วลองใช้บ้างไหม
ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคยใช่ไหม อืม
อืม
แต่โหมดแบบเกียร์ manual
เออเออ manual
ใช้ paddle shift เองอะเคยครับใช้
อื
paddle shift
paddle shift อ้าวเออ
ม
ครับผม
เพิ่งสังเกตมี paddle shift ด้วย
ครับผม
ใช่รุ่นนี้มี paddle shift
เออเจ๋งเคยลองเล่น
มันขับสนุกไงใช่ไหมเหมือนเราแบบ
มันลากรอบได้ใช่ไหม
ครับครับเข้าเกียร์เองครับ
ลากรอบได้ น่าจะเหมือนกันกับเกียร์ manual ใช่ไหม
ใช่เหมือนกันกับเกียร์ manual
เออน่าจะ
อ๋อเหมือนกัน
เลยถ้า
ได้
เลย
พี่ไม่เข้าเกียร์มันก็จะอยู่
อืม
อืมแบบ
ขึ้นเขาสนุกนะ
<laughs> ครับ
จริงเหรอ
จริงแบบเนี้ยขึ้นเขาสนุกเพราะว่าเราเคยแบบเอารถเกียร์ธรรมดาไงมันเหมือนกันเลยลากรอบเลย
อืม อ๋อ
เออขึ้นเขาเนี่ยสนุกเลยถ้าแบบนี้นะ อืม
แล้วมันเป็นเกียร์ torque เลยพี่อันเนี้ย
อื
ครับ
ม
อืม แล้วพูดถึงข้อดีข้อเสียที่เรา ได้ทดลองใช้คันนี้มาเป็นไงบ้างเอาข้อดีก่อน
อืมอืมเอาข้อดีก่อน
ข้อดีคือภายในดีกว่าในทุก segment
อืม
ครับ
อืมจากที่เราได้ลองมาใช่ไหม
ครับแต่ที่ผมได้ลองมายังไม่นับตัว
อืม
FE ล่าสุดที่ออกมานะ <laughs> ที่มันออกมาใหม่
เออ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเบาะอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันกระชับดีนะสำหรับผมนะครับสำหรับผมมันกระชับดี
อืม เออใช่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  ใช่ใช่
เออใช่เพราะมันสับหลังมากเลยอะ
อืมซับไหลได้ด้วย
อืมอืม
แต่ข้อเสียก็เรื่องเดียวครับน้ำมัน
คือในความคิดเราถือว่า
ถือว่าเปลืองน้ำมัน
ครับผมว่าเปลืองสำหรับถ้าไปเทียบใน
อืม
segment เดียวกันนะพี่ผมว่ามันเปลืองกว่า
อืม
ของเขาไป20 โลกว่าเลย
อ๋อ
แล้วถ้าให้เลือกอีกรอบจะเลือกยี่ห้อนี้รุ่นนี้อีกไหม
ผมอยากให้เขา minor change เป็นแบบอย่างอื่นบ้างครับ
อืมอืม
แต่ขอให้เป็น
ให้เทคโนโลยีเครื่องยนต์ให้มันพัฒนามากกว่านี้เป็นไฮบริดก็ได้
อ๋อ อ
อ
อย่างเงี้ยครับ
ืม
ื
ผมว่ามันน่าจะดี
มอืม เออใช่ใช่ใช่
แต่ยังคงของมาสด้าเหมือนเดิม
ครับ
ถ้ามันสมมติถ้ามันมีมากกว่านี้มีให้
อ๋อ ถ้ามีไฮบริดมาผมให้ผมก็เอามาด้าเหมือนเดิมครับ
ใช่ใช่
อืม
อ๋อคือเราไม่อยากไปโตโยต้าอะไรอย่างนี้ที่เขามีไฮบริดแล้ว เราก็ไม่อยากเอาใช่ไหมเพราะรู้สึกมันแบบ ไม่โอเคเราชอบเราหลงรักในของสไตล์ดีไซน์ มาด้าสามมันโฉบเฉี่ยวภายในที่กว้างแล้วก็ดูแบบเป็นวัยรุ่นใช่ไหม
ครับแต่ไม่แน่นะครับอาจผมโตขึ้นอาจจะเป็นโตโยต้าก็ได้
อืม อืม
เพราะ
อืม
แต่ตอนนี้เรา
ว่า
มีครอบครัวอะไร
เออครับ
อ๋อ
เงี้ยนะเออเพราะว่ามาสด้ามันก็เหมาะกับ หนุ่มโสดเลยหรือว่ามีคู่เออวัยรุ่น
ใช่ วัยรุ่นอืมแบบที่ยังไม่มีครอบครัวใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ผมว่าการดี
อืม มีครอบครัวอาจจะเป็น Toyota Camry
ใช่
Honda Accord อะไรประมาณนี้หรือว่า
ครับ
อืม
แบบ
เรื่องพวกศูนย์บริการอะไรเงี้ยครับพี่ศูนย์บริการ
อืม อืมอืมใช่ใช่
อืมเป็นไงบ้าง
service ต่างๆอะไรเงี้ยครับมันเขาบรรลุตลาดเนาะเขาเยอะกว่า
ใช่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 
อื
ใช่ใช่ใช่
เขาเยอะกว่าอยู่แล้วครับ
ม แล้วเรามีปัญหาไหมเวลาแบบ service อะไรเงี้ย
เออถ้าผมใช้มา3 ปีก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
บริการดีเนาะ
อืม
อ๋อสำหรับศูนย์ใช่ไหมครับอ๋อ
อืม
ศูนย์ก็บริการดีครับบางศูนย์
อืม
บางส่วน <laughs> หรือบางส่วนอ๋อ
<laughs> บอกกับบางศูนย์
แต่โตโยต้านี่
ดีดี
ดีทุกศูนย์เกือบทุกศูนย์เลยเออโตโยต้าฮอนด้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ว่านะครับก็ถือว่า
ใช่ดีที่สุด ใช่ใช่ใช่ เป็นความคิดของพวกเรา
เป็นความเห็นส่วนตัวครับ
เป็น
ใช่
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้นะครับครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณแครี่มากๆนะครับที่เอารถมาให้พวกเราลองนั่งแล้วก็ลองสัมผัสในวันนี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับก็รอติดตามกันนะครับว่าเราจะเอารถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรมารีวิวให้รับชมกันอีกทีนะครับได้ที่ช่อง
ช่างรีวิว
ก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ